ครับผมชื่อวิเชียร เอมประเสริฐสุขครับปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยแล้วก็เป็นกรรมการบริษัทด้วยนะครับรับผิดชอบทางด้านงานบริหารและก็งานทางด้านการตลาดครับ ครับผมศึกษา อยู่ที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ MPPM รุ่นที่1เลยนะครับหรือการจัดการภาครัฐและเอกชนนะครับ ครับขั้นแรกเลยนะครับเราต้องรักงานที่เราทำนะครับแล้วเราก็ใช้ความรู้จากการที่เราศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับรวมทั้งนิด้า MPPM ซึ่งผมได้เรียนเป็นรุ่นที่1นะครับก็ เป็นการจัดการการบริหารที่รวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันก็จะได้ประโยชน์ในแง่มุมต่างๆนะครับก็นำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงในการทำงานนะครับมันก็ทำให้เกิดการ สร้างสรรค์สร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าเรามีความรู้แล้วก็มีใจรักต่อหน้าที่การงานนะครับแรงบันดาลใจตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การทำงานสนุกสนานแล้วก็ไม่รู้จักเหนื่อยแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นความภูมิใจมากนะครับเป็นรางวัลจากนิด้าโดยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับเป็นเกียรติยศแก่ตนเองและก็วงตระกูลนะครับก็จะนำความภาคภูมิใจตรงนี้สำนึกในบุญคุณของมหาวิทยาลัยของนิด้าแล้วก็จะ ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและก็กับประเทศชาตินะครับครับอยากให้เรามีจิตใจที่ดีนะครับรักประเทศชาตินะครับนึกถึงสังคมนึกถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็ทุ่มเท ชีวิตจิตใจของเรานะครับทำงานเป็นคนดีแล้วก็ทำเพื่อสังคมแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาตินะครับระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยเหลือเราดูแลเราแล้วก็สถาบันการศึกษานะครับที่ให้ความรู้กับเราแล้วเมื่อเรามีความรู้มีความก้าวหน้าแล้วเราก็คืนกลับนะครับไม่เฉพาะตนเองครอบครัวตัวเองแต่ให้กับสังคมและก็ประเทศชาติด้วยครับ